แรก ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
I must ensure Hayato survives.
สร้างโล่ต้านหนา ต้านด้านหน้าไม่ใช่ไม่ด้านหน้าสร้างโล่ด้านหน้าขนาด5 เมตรลดความเสียหายที่ได้รับลง 50% เป็นระยะเวลา2 วิยกเลิกผล คูลดาวน์210 วินาที น่าสนใจไหมเหี้ยนี่ ก็ช่างวันนี้ไม่ใช่เนื้อหาของเรานะครับเราคือเราจะมากดแรง1-4คนเดียวหลังจากที่เราไม่ได้เล่นนาน Let's go อยู่ไหนวะเพื่อน เฮ้ย โอ้ยมันกลางโคโรโน่ เอามาตั้งหลักก่อนนะ เฮ้ยมันบวกกันอยู่นะทุกคน ใครว่าเป็นกล่องไปแล้วตรงนั้นนะเฮ้ย เห็นกูบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวไปทำไมวะแค่20เนี่ย แน่เห็นปะ รู้สึกว่าตั้งแต่ไม่ได้เล่นนานในกดสโคปไม่ค่อยโดนเลย โดดยิงอย่างเทพ ขนาดมันเล่นนานแล้วเนี่ยยังโดดยิงของขนาดนี้ บอกเลยถ้าเล่นทุกวันนะก็คือแบบโดดยิงแบบหัวเรียงตัว แดงแปะแดงแปะ เจอแล้ว แป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย บอกแล้วอย่าติดเล่นเป็นไงล่ะมึงไอ้สัตว์ โอ้ยได้ลูกซอง โอ้โหได้ลูกซอง เออเหี้ยแดงเถือกไปไอ้สัตว์ตั้งใจกด2 เม็ดเลยเมื่อกี้ ตายไปซะมึงอะ นี่เป็นไงมึงเจอพลังล่าตื้นเข้าไป ยิงกันอยู่ไหนกันวะ ไม่มีคนชุบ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 เสกกูแน่เสกกูแน่ เห็นเปล่าวะ เบายิบหายเลยมันเล่นนาน มันเบาอยู่แล้วหรือกูรู้สึกไปเองวะ เอ้ยแล้วกูไป โอ้โหเหี้ยยิงเหี้ยอะไรยิงโคตรแรงเลยโอ้โหไอ้เหี้ยเอาไป เชิงไฮไลท์ กูไม่ไฮไลท์กับมึงหรอก ปืนเหี้ยอะไรวะแม่งโคตรแรงเลยสัตว์ ยิงทีเมื่อกี้ใจกูตกไปอยู่ตะตุ่มเลยเหี้ย อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยซองควง เฮ้ยซองควง เฮ้ย เหี้ยเต็มหัวเลย ผมก็จะสับเป็นซองพกแล้วผมก็วิ่งไปหาลูกกระสุนปืนมันเว้ยแล้วผมก็ตาย